มานะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วกันนะครับ มีเส้นใหญ่ พร้อมกับไข่ แล้วก็ผัดคะน้า เดี๋ยวไปรอดูตอนใส่กระทะกันเลยครับ ครับ ตอกไข่
ตอกไข่สองฟองนะครับพี่น้อง ปั๊บ ตอกปั๊บ ดูไข่ครับ สุดๆ เลยนะครับไข่อะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ ดูครับ มันอร่อยครับเนี่ย ต่อไปทอดหน่อยได้ไหมครับ
แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ
มาดู มาดู มาดูเชฟม่อนกันครับ
โอ้โห นะครับ พอเตรียมกระเทียมใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไป
พี่น้อง พี่น้อง มาดูนี่ครับพี่น้อง
คนเข้าไปครับ ไปเลย
โอ้โห โอ้ย
ขั้นตอนการทำผัดซีอิ๊วนะครับ <laughs>
มันขาด เดี๋ยวมันจะเด้ง
เราดูขั้นตอนต่อไปดีกว่า เรามาขั้นตอนต่อไปต่อแล้ว ใส่เส้นนะครับ เยอะไหม เยอะมากเลย หอมอ่ะ นี่เราไม่ได้ทำแจกหรือทำอะไรทั้งนั้น เราทำกิน ผัดซีอิ๊ว เมนูอาหารเที่ยง นี่ครับแม่ครัวของผม <laughs> คุณแม่ผมเอง ต่อไปก็ใส่ไข่นะครับ ผัดซีอิ๊ว
โอ้หอมมากครับที่เป็น
ยังมีส่วนร่วม <laughs> ราดไข่ลงไปแล้วครับ
ใส่
เมนูนี้ต้องอร่อยนะครับ ถ้ามีคุณแม่ผมอยู่
ไข่ โอเค จับ
นี่พอคนเข้ากันมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
น้าตีน้าตีขอขาหน่อย น้าตี
เราไปรอตอนใส่กระทะใส่ถ้วยกันเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เมนูนี้น่าอร่อยมาก เสร็จแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย